สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตที่ปรึกษาการมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนายสนธิญาสวัสดียื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ตรวจสอบว่าข้อบังคับพรรคก้าวไกลมีการกำหนดเรื่องการถือหุ้นสื่อไว้เป็นลักษณะต้องห้ามของการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่และการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคถือหุ้น ITV จะเข้าข่ายขัดข้อบังคับพรรคก้าวไกลหรือไม่อีกครั้งหลังจากที่กกต.ได้มีการยกคำร้องไป นายสนธิญาบอกว่าตรวจสอบไม่เจอว่าข้อบังคับพรรคก้าวไกลมีการกำหนดลักษณะต้องห้ามเรื่องการถือหุ้นสื่อไว้หรือไม่ แต่หากกำหนดเห็นว่าจะทำให้เป็นเหตุความเป็นสมาชิกพรรคของนายพิธาซึ่งถือหุ้น ITV สิ้นสุดลงและนายพิธาก็จะเข้าข่ายเป็นบุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรค การกระทำการชี้นำครอบงำการดำเนินการของพรรคก้าวไกลตามมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองเป็นเหตุให้กกต.สามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกลได้ตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สาม ของกฎหมายเดียวกัน ผมไม่แน่ใจเพราะค้นไม่ได้ว่ากรณีของพรรคก้าวไกลมีการกำหนดเรื่องการถือหุ้นของสมาชิกหรือหัวหน้าพรรคไว้หรือไม่อย่างไร แต่ผมหยิบเอาประเด็นที่เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้แถลงยืนยันว่านายพิธาซึ่งมีนามสกุลเดียวกับยายของผมคือแซ่ลิ้มได้ยื่นแจ้งบัญชีทรัพย์สินเกี่ยวกับการถือหุ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปี หกสอง และเท่าที่ผมทราบนายพิธาถือมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ จึงมาร้องที่กกต.ว่าการที่นายพิธาถือหุ้น ITV ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมาแจ้งการถือหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่อข้อบังคับพรรคหรือไม่ เพราะจะพัวพันถึงพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบเก้า ที่เป็นเหตุให้ต้องยุบพรรคก้าวไกล
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ